ฝึกอ่านหนังสือภาษาพาที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รู้จักคำนำเรื่อง
รู้จักคำนำเรื่อง
ตา
ตา
ตออาตา
ตออาตา
งา
งา
งออางา
งออางา
ขา
ขา
ขออาขา
ขออาขา
หู
หู
หออูหู
หออูหู
หาง
หาง
หออางอหาง
หออางอหาง
งวง
งวง
งออัวงองวง
งออัวงองวง
ใบโบก
ใบโบก
บอไอใบ
บอไอใบ
บอโอกอโบก
บอโอกอโบก
ใบโบก
ใบโบก
ใบบัว
ใบบัว
บอไอใบ
บอไอใบ
บออัวบัว
บออัวบัว
ใบบัว
ใบบัว
มา
มา
มออามา
มออามา
มี
มี
มออีมี
มออีมี
ดู
ดู
ดออูดู
ดออูดู
ไม่
ไม่
มอไอไม่ไม่เอกไม่
มอไอไม่ไม่เอกไม่
มามีดูไม่
มามีดูไม่
ใบโบกใบบัว
ใบโบกใบบัว
มา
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 มาดู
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 ใบโบก
ใบโบก
มาดู
มาดู
ใบบัว
ใบบัว
ใบโบก
ใบโบก
มี
มี
ตา
ตา
ใบโบกมีตา
ใบโบกมีตา
ใบบัว
ใบบัว
มี
มี
ตา
ตา
ใบบัวมีตา
ใบบัวมีตา
ใบโบก
ใบโบก
มี
มี
ขา
ขา
ใบโบกมีขา
ใบโบกมีขา
ใบบัว
ใบบัว
มี
มี
ขา
ขา
ใบบัวมีขา
ใบบัวมีขา
ใบโบก
ใบโบก
มี
มี
หู
หู
ใบโบกมีหู
ใบโบกมีหู
ใบบัว
ใบบัว
มี
มี
หู
หู
ใบบัวมีหู
ใบบัวมีหู
ใบโบก
ใบโบก
มี
มี
หาง
หาง
ใบโบกมีหาง
ใบโบกมีหาง
ใบบัว
ใบบัว
มี
มี
หาง
หาง
ใบบัวมีหาง
ใบบัวมีหาง
ใบโบก
ใบโบก
มี
มี
งวง
งวง
ใบโบกมีงวง
ใบโบกมีงวง
ใบบัว
ใบบัว
มี
มี
งวง
งวง
ใบบัวมีงวง
ใบบัวมีงวง
ใบโบก
ใบโบก
มี
มี
งา
งา
ใบโบกมีงา
ใบโบกมีงา
ใบบัว
ใบบัว
ไม่มี
ไม่มี
งา
งา
ใบบัวไม่มีงา
ใบบัวไม่มีงา